ดีค่ะครูนันมาแล้วจ้ะครูนันมาแล้วจ้ะวันนี้นะคะ คุณครูนันก็จะมาถ่าย มาร้านอาหารที่ระเบียงเคียงน้ำนะคะ วันนี้จะมาเลี้ยงส่งคุณครูตุ๊กหรือคุณครูพิงค์นะคะ ย้ายจากอำเภอโนนสูงมาอยู่อำเภอเมืองค่ะ แต่ครูนันมาก่อนเพื่อจะทำ YouTube นะคะ ดอกไม้สวยไหมคะ อ้าวมาถึงแล้วค่ะ ระเบียงเคียงน้ำใกล้บ้านคุณครูนะคะนี่ มีแต่คนสวยๆหล่อๆเห็นไหมคะคอยต้อนรับ เห็นไหมคะเอ้ยนี่คนนี้ก็น่ารัก น่ารักทุกคนเลยหล่อทุกคนเลยเห็นไหมคะนี่ โอเคนะคะนี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เอาฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้างโอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงใครแล้วเมื่อกี้นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นแต่คนสวยๆหล่อๆนะคะ เห็นไหมคะนี่ เห็นไหมคะ นะคะ คุณครูจะไปลง YouTube ช่องครูนัน007ค่ะ แต่คนนี้สวยที่สุดค่ะ นั่งอยู่นี่ค่ะ สวยที่สุดนะคะ ร้านระเบียงเคียงน้ำนะคะ นี่คุณครูก็จะมานั่งทางนี้
ป้าเสร็จยังลูกค้าค่ะแล้วป้า
เห็นไหมคะ แล้วคุณครูก็จะ มีกระทงให้ด้วยนะคะนี่มีกระทงขายให้ด้วยนะคะ เด็กๆก็จะรอรับลูกค้าอยู่ตรงนี้ค่ะ ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มาค่ะ จะมีดนตรีอยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ คุณครูเคยมาเลี้ยงทีหนึ่งแล้วค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะนั่งตรงกลางน้ำเลยค่ะ โอเคนะคะ อันนี้เขาจะมี อันนี้ค่ะ เป็นสัญลักษณ์นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นะคะ นะคะ คุณครูอาจจะยังไม่เอาไปลงวันนี้นะคะ วันนี้วันที่31 ตุลาคมตรงกับวันฮาโลวีน แล้วก็ ตรงกับวันลอยกระทงด้วยใช่ไหมคะวันนี้ค่ะ นะคะครูนั่งจะนั่งตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ ครูนั่งตรงนี้นะคะโต๊ะนี้ค่ะ วันนี้มา 3-4 คนค่ะ รอเพื่อนก่อน เลี้ยงส่งคุณครูตุ๊กคุณครูพิงค์นะคะ ย้ายมาจากอำเภอโนนสูง มาอยู่อำเภอเมืองค่ะ ใกล้บ้านนะคะ นี่ค่ะ ถ้าถ่ายกลับไปก็ประมาณนี้ค่ะ พนักงานก็จะแต่งตัวหล่อตัวสวยนะคะวันนี้ค่ะ
16ที่
ประมาณนะคะ ประมาณนี้ค่ะ